ปลายทางอยู่จังหวัดบึงกาฬโทรมาหาป๊อปบอกว่าผมไม่ได้สั่งของนะครับ เราก็เลยคิดว่าเออลูกสาวเขาคงจะสั่งหรือเปล่า ก็เลยบอกว่ามีลูกไหมคะ คุณลูกสั่งหรือเปล่าคะ ผมไม่มีลูกมีเมียครับพี่ ผมเพิ่งจะอายุสิบเก้า แล้วพัสดุมันส่งมาหาผมบ่อยมากๆเลย เก็บปลายทางเนี่ย เราก็ถามว่ารู้จักรายชื่อนี้ไหมคะ เขาบอกว่าเขาไม่รู้จัก คือแก คือแบบว่าปอมอะไม่ได้อยากคิดในแง่ร้าย แต่อยากจะถามทุกคนว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะมีคนสั่งเล่นแบบสั่งแกล้งเรา เอาที่อยู่คนอื่นมา เพื่อให้คนอื่นรับแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเบอร์โทรที่ให้มาก็เป็นเบอร์โทรอีกคนนึงอยู่สุราษฎร์ งง งงไปหมด แล้วแบบทำอย่างนี้คือมัน มันต้องการอะไรวะ
เก้าจุดเก้า ที่ผ่านมานะคะ ทางร้านเราก็มีโปรโมชั่นเหมือนกัน ตอนแรกว่าจะไม่จัดแต่เห็นร้านเพื่อนขายของ คนนั้นได้หนึ่งร้อยออเดอร์ คนนั้นได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ขายขนมก็ได้หนึ่งร้อยชิ้น เฮ้ยมันปังว่ะ มันต้องจัดแล้วป่ะ จะได้มีออเดอร์เยอะๆบ้าง ลดราคาขนาดนี้ นี่เลยค่ะทุกคน นี่เลย เก้าจุดเก้า เป็นเหตุหนึ่งกล่องจ้าแม่ แม่ ใครว่าพี่ขายดี เก้าจุดเก้า ที่ผ่านมาพี่ได้แค่หนึ่งออเดอร์ ก็มีทั้งขายได้และขายไม่ได้ ลดหนักของแถมจะเต็มก็ยังไม่ปังเลยบางครั้ง ขอบคุณน้องคนนี้จริงๆเลยนะคะ ที่เขามาสั่งเป็นหนึ่งกำลังใจให้ขายในวันต่อไปได้จริงๆ
น้องข้าวเหนียวมะม่วง ส่งสลิปปลอมทำไมคะ ฮ่าฮ่าฮ่าโทษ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 ขอโทษทีค่ะ หนูไม่ได้ส่งสลิปปลอมค่ะ หนูไม่รู้เรื่อง มึงความหัวร้อนกูอะพุ่งไปจนถึงเลเวลประมาณสองร้อยก็เลยยกหูแล้วโทรไปเลยค่ะว่า หนูโอนเงินมา ศูนย์จุดหนึ่ง สตางค์แล้วส่งสลิปปลอมทำไม รู้ไหมว่าทำไมใช่ไหม รู้ไหมว่าทำไม ก็บ่นไปนั่นแหละ ตอนแรกก็ไม่สำนึกผิดนะ ก็หนูขอโทษพี่ หนูไม่รู้นี่ หนูไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องหาเหวอะไร สักพักหนึ่งก็เลยบอกว่าพี่แจ้งความนะเนี่ย เริ่มร้องไห้ อันนี้ร้องไห้จริงจังนะ ร้องไห้ฟูมฟายเลย แต่ถึงแกจะร้องไห้ เยมะม่วงข้าวเหนียวมูน ฉันไม่ให้อภัยแกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะแกไม่น่ารัก ยอด TrueMoney เข้าหนึ่งบาทคือใจตกไปอยู่ตะตุ่มเลยค่ะ แล้วก็เอาเบอร์โทรของยอดนั้นอะไปค้นหา เพราะว่ายอดเงินอะเข้าตั้งแต่บ่ายโมงเมื่อวานแล้ว แล้วแบบเมื่อวานคือเราโดนปั่นหนักมากจนจน fail อะมึง จนแบบมันแทบจะไม่มีออเดอร์อะพอเอาเบอร์ไปค้นหาเสร็จปุ๊บไม่เจอ คือใจตกไปที่ตะตุ่มเลยนะ คิดว่าแบบเราได้ส่งของไปแล้วแน่ๆเลย เพราะช่วงเนี้ยคือไม่มีส่งช้าเลย ค้นหายังไงก็หาไม่เจอ ก็เลยคุยกับน้องว่าน้องหาให้พี่หน่อย เจอ เจอเบอร์นี้ไหมว่าแบบเป็นใคร ใครสั่งอะไรเข้ามาทำไมโอนแค่บาทเดียว แล้วเราก็ไปไล่ดูบิลใหญ่ๆว่าแบบเผื่อ make slip อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปเจออยู่บิลนึงสั่งน้ำจูสองไฟเบอร์สอง คิดในใจบิลนี้แน่ๆ แต่ไม่ใช่น้องบาทเดียวโอนเฉยๆบอกหนูรวย อาจจะเล่าเคสหนึ่งให้ฟังค่ะ วันนี้แพ็คแบบ real ๆไปเลยนะคะ เพราะต้องรีบแพ็คต้องรีบไปนอน เพราะพรุ่งนี้เช้าต้องตื่นตีสามมาทำข้าวปุ้นไปขายรอบหมู่บ้านต่ออีกค่ะ คือมีน้องคนนึงเคยส่งสลิปปลอมกับป๊อปนี่แหละค่ะ แล้วแม่น้องก็ต้องรับผิดชอบไปบกค่ะ คือน้องอะส่งสลิปปลอมแล้วทีเนี้ยน้องก็ให้แม่รับผิดชอบไปก็จบเคสนี้จบกันไปเสร็จปุ๊บ น้องก็เลยถามป๊อปว่าพี่ป๊อปถ้าหนูสั่งพี่อีกแต่ว่าหนูจะโอนสลิปจริงอะพี่จะส่งของไหม เราบอกว่าก็ส่งค่ะ น้องก็สั่งเข้ามาค่ะ น้องสั่งไดฟุกุมาห้าสิบชิ้น โมจิอีกห้าสิบชิ้น บราวนี่อีกสามสิบชิ้นค่ะ พอเวลาผ่านไป สี่ห้า ชั่วโมงปุ๊บน้องก็ส่งสลิปค่ะ พอเราเช็คสลิปเสร็จปุ๊บก็คือว่า ปลอมเหมือนเดิม เมื่อสองสามวันที่แล้วอ่ะมีน้องๆมาซื้อของที่บ้านป๊อปค่ะ มากันหลายคนเลยค่ะ ประมาณ หกเจ็ด คนได้ แล้วน้องซื้อไดฟุกุไปหนึ่งชิ้น แล้วก็มานอนเล่นอยู่อู่บ้านป๊อปนี่แหละก็ยอกกันคิกคิกกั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 กคิกคิกหยอกกันจนผ่านไปชั่วโมงหนึ่งกับว่าพากันเมีย สักพักหนึ่งมี the gang ตามมาอีกสี่คน ไปซื้อขนมจากที่อื่นมานั่งกิน ทีมเปียกขนมเต็มเฮี้ยนฉันอยู่สาวฉันก็เลยได้เมียน ทีนี้น้องอ่ะไม่มีใครใส่แมสเลย เราก็เลยชี้ไปแล้วบอกว่าใส่แมสด้วย น้องก็บอกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกพี่ เรียนห้องเดียวกัน ป๊อปก็เลยไปหยิบแมสมาใส่ น้องมันก็ถามว่าพี่รังเกียจพวกหนูเหรอ เราอยู่หมู่บ้านเดียวกันเราไม่ติดหรอกบัดที่นี่ป๊อปเห็นงั้นจนแล้วป๊อปก็เลยว่าไปพากันเมียได้แล้ว คือเด็กมันอยู่กันสองชั่วโมงแล้วเลยสิไปหาหมอก็มาลุ่มซอยฉันว่าไปหาหมอทำไมพี่ท้องเหรอ ก็เลยบอกว่าไม่ได้ท้อง มาสอยฉันอีกว่าทำไมใส่เสื้อตัวใหญ่ๆ โอ๊ยโอ้ใส่ข้อความเด้งตรึง เจ๊ยอดนี้เข้าไหมคะ ก็คือช่วงเวลานั้นนะป๊อปขับรถออกไปส่งของค่ะ แล้วแบตโทรศัพท์มันเหลือแค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลยให้น้องแอดมินตอบแชทแทน เปิดดูข้อความในไลน์กลุ่มปุ๊บ สลิป TrueMoney หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม บาท คือใจแป้วไป หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะไม่เคยรับยอด TrueMoney เกิน ห้าร้อย เลย ถอนหายใจเฮือกหนึ่งแบบเฮ้ยอีกแล้วเหรอ ก็เลยบอกน้องว่าแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่ขอเช็คก่อน กลับถึงบ้านเสียบสายชาร์จปัก กดเข้า TrueMoney อ้าวยอดไม่เข้านะ ตอนแรกคิดในใจเอาอีกแล้วเหรอ สลิปปลอมอีกแล้วเหรอ มึงไม่ต้องรักกูมากก็ได้สลิปปลอม แล้วก็แวบขึ้นได้ว่า เอ๊ะ เมื่อเช้าเราเพิ่งเปลี่ยนเบอร์ TrueMoney อ๋อ สรุปเข้าแต่ไปเข้าอีกเครื่องหนึ่ง Good morning ค่ะ เช้านี้ตื่นมาแพ็คของแต่เช้าเลยเด้อ ไม่ใช่ว่าอยากตื่นค่ะ ตื่นก็เพราะว่าขนส่งโทรมาอีกแล้ว ขนส่งบอกว่าน้องคนนี้สั่งของไม่ เจ๊ทำร้ายจิตใจกันเกินไปแล้วนะ ไม่มีบราวนี่ทำไมไม่บอกกันดีๆ หนูเสียความรู้สึกเว้ย ป๊อปก็ตอบกลับอย่างไวเลยว่าระหว่างพี่กับหนูอะใครจะเสียความรู้สึกมากกว่ากัน ตัวเองส่งสลิปปลอมแล้วยังจะมาเสียความรู้สึกอีก เดี๋ยวพี่จะแจ้งความเลย คือน้องสั่งเขามาในไลน์ My Shop ค่ะ แล้วน้องก็ถ่ายรูปแมวแล้วน้องก็เขียนตรงหน้าแมวว่า True Money นะคะ น้องบอกว่าหนูจ่ายแล้วจริงๆ พี่หนูไปจ่ายที่เซเว่นมันไม่มีสลิปพี่จะให้หนูทำยังไง อ่ะถามไปจ่ายเมื่อวันไหนตอนแรกบอกหกสักพักบอกเจ็ดหากันอยู่ครึ่งชั่วโมง เกิดจะเข้าใจผิดเพราะว่าน้องไม่มีสลิปน้องก็เลยส่งรูปสลิปเป็นหน้าแมวเข้ามาแทน
พอขายของออนไลน์มาได้สักพัก ฟิล์มก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองแล้วสิว่าทำไมร้านเราถึงขายไม่ดีนะทำไมถึงไม่มีออเดอร์เหมือนร้านนั้นเอ่ยทั้งที่สินค้าก็ตัวเดียวกัน บางตัวอาจจะเปิดบิลมาจากร้านเดียวกันด้วยซ้ำทำไมลูกค้าถึงไปอุดหนุนแต่ร้านนั้น ไปซื้อแต่ร้านนั้นซ้ำๆเดิมๆ ฟิล์มก็เลยคิดกับตัวเองว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่มีดวงทางนี้หรือเปล่า น่าจะไม่ใช่นะ บางคนไม่มีความรู้อะไรเลยยังขายได้ ฟิล์มก็จะพยายามขายต่อไป เน้นขายแบบออร์แกนิกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้านฟิล์มก็มีของแถมให้ลูกค้าด้วย ห่ออย่างน่ารัก แพ็คอย่างใส่ใจไปเลย ทำไมลูกค้าไม่เปิดโอกาสให้ร้านของเราส่งของให้ใช้
เนื่องจากดิฉันลงคลิปไปก็มีออเดอร์โลชั่นเข้ามาอย่างล้นหลาม ดิฉันต้องกราบขอบพระคุณแม่ยกทุกท่านเลยนะคะ ที่เอ็นดูน้องนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณมากจริงๆค่ะ และในที่สุดนะคะ ร้านของดิฉันก็พัฒนาโดยการมีขาตั้งกล้องมาถ่ายคลิปในการแพ็คของแล้วค่ะ แล้วมันจะมาจากใครไม่ได้นอกจากแม่ยกที่คอย support ดิฉันนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณมากจริงๆนะคะ ดิฉันก็จะพัฒนาทำคลิปให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าความสามารถของดิฉันตอนนี้มันมีเท่านี้จริงๆนะคะ ก็ต้องกราบขออภัยใครที่ขัดหูขัดตาก็สามารถเลื่อนขึ้นไปเลยนะคะ ไม่ต้องเม้นอะไรที่ไม่ดีนะคะ
วอนนะคะ คนที่เห็นคลิปนี้ ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกหน่อยว่าเห็นคลิปนี้อยู่ เพราะล่าสุดคือโดนปิดกั้นอีกแล้วทุกคน และประเด็นคือ ฉันทำงานใน TikTok ขายของใน TikTok ลูกค้าตามมาจากใน TikTok ได้ตัวแทนได้ลูกค้าจากในแอปนี้ แต่โดนปิดกั้น กูจะขายยังไง ถามว่าใน ไอ จี ขายได้ไหมขายได้ แต่ส่วนใหญ่กูขายใน TikTok ทำคลิป ลงคลิปก็ลงใน TikTok ไม่ลงคลิปถี่ลงวันละคลิปสองคลิป บางที
โอเคค่ะ ปลายทางนะคะ พี่ป๊อปคนสวยของหนู หนูอยากซื้อพี่มากเลยค่ะ หนูเป็น เอฟ ซี พี่ป๊อปนะคะเฮ้ยทุกคนอย่าหลงกลคำพูดเหล่านี้นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้อาบน้ำแปรงฟันอยู่ขนส่งโทรมาเราก็อาบน้ำอยู่เนาะเราก็เลยทักหาแอดมินบอกว่าหาเบอร์โทรนี้ให้หน่อยว่าเป็นออเดอร์ของใคร ลูกค้าบอกกับขนส่งว่าไม่ได้สั่งไม่รู้เรื่องไม่รู้จัก แล้วก็ร้านค้าส่งมามั่ว คือให้ชื่อน้องคนนี้ว่าน้องเบลนะคะ น้องเบลอ่ะสั่งของปอมมาหลายรอบมากๆ แต่ว่าพอเราจะส่งน้องก็ยกเลิก ยกเลิก ยกเลิก แล้วทีเนี้ยรอบนี้น้องก็ยืนยันว่ารับแน่นอน ด้วยความที่กูเป็นคนใส่ซื่อไงมึง กูก็เลยส่งไปค่ะ แล้วน้องก็ตอบกลับมาด้วยคำว่าไม่รู้จักไม่ได้สั่งไม่เอา ยอดสองร้อยสี่สิบบาทอีดอก
ไม่มีนกตัวไหนบินแล้วไม่พักเหนื่อยแม้จะมีเรี่ยวแรงเท่าไรก็ตาม ต่างหกล้มคลุกคลาน ก่อนถึงฝัน คงจะมีสักวันที่เป็นของเรา แม้ทะเลภูเขา
จากขายสวนยางสวนปาล์มเพื่อไปสู่ขอเธอ แล้วบอกแม่เออคนนี้ลูกสะใภ้ไก่ชนหัวจนเพื่อนเออชายคนคอยหาเอินชายแต่คนที่ใช้ หาที่ไหนได้เหมือนเธอ